สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 EP 16 การหาค่าของเลขโดดในหลักต่างๆ ครูผู้สอนคือ ครู Pawariza อ่อนขำค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้คุณครูในการสร้างคลิปวิดีโอการสอนต่อไป Pawariza Channel ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนหาค่าเลขโดดในหลักต่างๆได้ 2. เพื่อให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นพยายามทำงานหรือชิ้นงานที่ได้รับมอบหมายได้ค่ะ ช่วงคณิตคิดสนุก ช่วงคณิตคิดสนุกในวันนี้นะคะ ก็จะมาให้นักเรียนนะคะ เติมเลข 1 2 3 4 5 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อให้ผลบวกทุกแนวมีค่าเท่ากับ 8 อย่างเช่น แนวนอนนะคะ เอาตัวเลข 3 ตัวมาใส่ แล้วต้องได้ผลบวกเท่ากับอะไรคะ 8 ค่ะ โดยวิธีการส่งคำตอบนะคะ ส่งได้ในห้องไลน์ที่มีคุณครู Pawariza นะคะ ห้องไลน์กลุ่มเลย วาดรูปตามและเขียนตัวเลขลงไปในช่องว่างนะคะ แต่เงื่อนไขพิเศษก็คือว่า ห้ามใช้ตัวเลขซ้ำกัน มันมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ช่อง แล้วตัวเลขก็จะมี 5 ตัวพอดีนะคะ อย่าลืมว่าผลบวกในแนวนอนทั้ง 3 ช่องต้องได้ 8 ผลบวกในแนวตั้งทั้ง 3 ช่องก็ต้องได้ 8 คนที่ตอบถูกลำดับที่ 1 2 3 นะคะ จะได้รางวัลค่ะ เรามาทบทวนความสัมพันธ์การบวกและการลบกันนะคะ เพื่อจะได้ทำแบบฝึกหัดในวันนี้ได้ค่ะ ตัวตั้งบวกตัวบวกจะเท่ากับผลบวก อันนี้เป็นเลขปกติที่เราเจอกันใช่ไหมคะ 2 ตัวบวกกันแล้วก็จะได้ผลบวกอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าเกิดเป็นมีตัวแปรไม่ทราบค่า เราจะต้องทำแบบนี้นะคะ ตัวตั้งบวกตัวบวกจะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หรือช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับตัวตั้งบวกตัวบวก แบบที่ 2 ตัวตั้งบวกช่องสี่เหลี่ยมจะเท่ากับผลบวก ดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมคือตัวที่เราไม่ทราบค่านะคะ จะเท่ากับผลบวกลบตัวตั้ง เห็นไหมคะ ตัวตั้งย้ายฝั่งมาก็จะเป็นจากเครื่องหมายบวกข้างหน้าก็จะกลายเป็นเครื่องหมายลบ ต่อมานะคะ ช่องสี่เหลี่ยมบวกตัวบวก ก็จะเท่ากับผลบวก หรือช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับผลบวกลบด้วยอะไรคะนำตัวบวกมาย้ายฝั่งใช่ไหมคะ ก็จะเป็นลบด้วยตัวบวกค่ะ ต่อมาความสัมพันธ์การบวกและการลบนะคะแบบลบนะคะ ตัวตั้งลบด้วยตัวลบเท่ากับผลลบ แบบที่ 1 จะได้ว่า ตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หรือจะสลับฝั่งกันก็ได้คือช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับตัวตั้งลบด้วยตัวลบค่ะ แบบที่ 2 นั้น ตัวตั้งลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับผลลบ ช่องสี่เหลี่ยมจะเท่ากับตัวตั้งลบด้วยตัวลบค่ะ สังเกตว่าเราต้องเอาตัวแปรทำไมคะ ไว้เพียงลำพัง ต่อมาช่องสี่เหลี่ยมลบตัวลบเท่ากับผลลบ หรือช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับผลลบบวกตัวลบค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างก่อนทำแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ดูนะคะจากโจทย์นะคะ ตัวตั้งคือ 634,137 ตัวบวกคือ 150,261 ผลบวกที่ได้ก็จะได้ 784,398 ก็ดูไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดหากครูปิดตัวเลขสีแดงนะคะ ปิดตัวเลขสีแดงแต่ละตัวเนี่ยจะมีที่มาได้อย่างไร เรามาดูหลักเริ่มจากหลักหน่วยเลยนะคะ หลักหน่วยก็จะคิดได้จาก7บวก1จะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมสีส้มถูกต้องไหมคะ คือตัวเลขสีแดงที่เรายังไม่รู้ ก็จะได้ว่าดังนั้นตัวเลขสีแดงของเราก็คือเลข 8 ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ยากเลย ต่อมาในหลัก 10 นั้น 3 บวกกับช่องสี่เหลี่ยมสีส้ม ถ้าเรายังไม่รู้ค่าเลข 6 ใช่ไหมคะ 3 บวกด้วยช่องสี่เหลี่ยมสีส้มจะเท่ากับ 9 ก็จะได้ว่าช่องสี่เหลี่ยมสีส้มเนี่ยจะต้องอยู่เพียงลำพังใช่ไหมคะ ถ้าจะหาค่าก็ต้องย้าย 3 มาอีกฝั่งหนึ่ง 3 อยู่ฝั่งนี้เป็นบวก ย้ายฝั่งมาก็จะเป็นลบ จะได้ว่าช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ9ลบ3ก็คือเท่ากับ 6 เห็นไหมคะ เราก็มาเช็คคำตอบ 3 บวก 6 เท่ากับ 9 จริงด้วยนะคะ ต่อมานะคะในหลักร้อยนะคะ หลักร้อยถ้าตรงนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยมสีส้มนะคะ เรายังไม่รู้ เราก็เอ๊ะจำนวนอะไรนะทำไมคะ เป็นช่องสี่เหลี่ยมมาบวก 2 แล้วจะได้เท่ากับ 3 ถ้าเป็นตัวเลขน้อยๆแบบนี้บางคนก็ตอบได้คือ 1 แต่หลักการก็คือว่าให้ย้าย 2 นะคะ มาอยู่ฝั่งเดียวกับ 3 เพื่อจะได้รู้ค่าตัวแปร ให้ค่าตัวแปรที่ไม่ทราบค่าเนี่ยอยู่เพียงลำพังนะคะ ก็จะได้ว่า ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ3ลบ2เพราะ 2 อยู่ข้างนู้นเป็นบวกใช่ไหมคะ ย้ายฝั่งมาก็จะกลายเป็นลบค่ะ ก็เท่ากับ 1 เราไปเช็คคำตอบกันนะคะ ถ้าช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 1 ถูกไหม1บวก2เท่ากับ 3 ถูกต้องค่ะ ต่อมาในหลักพันนั้น ในหลักพันนะคะ ถ้าตรงนี้เป็นตัวที่เราไม่รู้ค่าปิดไว้ใช่ไหมคะ4บวกอะไรเอ่ยจะได้ 4 บางคนตอบได้ทันทีก็คือ 0 ใช่ไหมคะ แต่วิธีการคิดที่ถูกต้องก็คือว่าถ้ามันเป็นเลขเยอะๆนะคะ ก็คือช่องสี่เหลี่ยมต้องอยู่เพียงลำพัง ก็ย้าย 4 ข้างนี้มา 4 อยู่ข้างนี้เป็นบวก ย้ายข้างมาเป็นลบ ดังนั้น4ลบ4เท่ากับ 0 ค่ะ ต่อมาเลขโดดของผลบวกในหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นหลักหมื่นก็ง่ายเลยก็คือ3บวก5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมก็คือเท่ากับเท่าไหร่คะ8ถูกต้องนะคะ ต่อมาเลขโดดในหลักแสนนะคะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ตัวนี้นะ สมมติว่าเรายังไม่รู้เลข6สีแดงนะคะ เราก็จะมาดูว่า เอ๊ะช่องสี่เหลี่ยมบวก1เนี่ยเท่ากับ7ก็จะได้ว่าอะไรคะ เอาช่องสี่เหลี่ยมไว้เพียงลำพัง ย้าย1มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ว่าช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ7ลบ1ก็มีค่าเท่ากับ6ลองเช็คคำตอบนะคะ6บวก1เท่ากับ7จริงไหม จริงค่ะ ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ ก็จะมีความยากมากขึ้นนะคะ เพราะว่าโจทย์ของเราในข้อนี้จะเป็นการลบ เป็นการหาเลขโดดนะคะ ก็คือช่องสีส้มเนี่ยนะคะ ช่องสีส้มที่เราไม่ทราบค่านะคะ แต่ตอนนี้คุณครูใส่ตัวเลขมาเพื่อเราจะได้เช็คคำตอบได้ถูกต้องนะคะ บรรทัดแรกเป็นตัวตั้ง บรรทัดที่2เป็นตัวลบ บรรทัดที่3เป็นผลลบนะคะ เราก็จะพิจารณาในหลักหน่วยก่อนก็คือด้านขวาสุดนะคะ เลขโดดของผลลบในหลักหน่วยคือ8นะคะ เนื่องจากตัวตั้งทำไมคะน้อยกว่าตัวลบ จึงต้องไปกระจายในหลัก10ก็คือพูดง่ายๆคือไปยืมหลัก10มา7โดนยืมไป1เหลือ6ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็น11ดังนั้น11ลบ3แน่นอนค่ะ ก็มีค่าเท่ากับ8จึงเป็นที่มาของคำตอบในข้อนี้นะคะ ว่าเลขโดดช่องสีส้มตัวนี้คือ8ค่ะ ต่อมาในหลัก10นะคะ หลัก10เราไม่รู้เลขโดดตรงนี้บางคนก็รีบเลยนะคะ7ลบอะไรเอ่ยได้4ถูกต้องไหมคะ แต่อย่าลืมว่า7โดนยืมไปแล้วนะคะ ก็ต้องเหลือ6ดังนั้นจึงเป็น6ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ4ก็จะได้ว่าช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เอาช่องสี่เหลี่ยมไว้เพียงลำพังนะคะ ย้ายช่องสี่เหลี่ยมมาไว้ที่นี่นะคะ มาไว้ฝั่งนี้ ช่องสี่เหลี่ยมอยู่ฝั่งนี้เป็นลบ ย้ายฝั่งมาเป็นบวกนะคะ ก็จะได้กับว่าเอา4เนี่ยย้ายไป4อยู่ข้างนี้เป็น บวก ย้ายข้างไปเป็นลบ ก็จะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ6ลบ4เท่ากับ1นะคะ หรือจะเป็น6ลบ4เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ สลับฝั่งได้นะ ดังนั้นคำตอบในหลัก10ของเราก็คือ2ค่ะ ต่อมาเราดูในหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเราปิดเลขตรงช่องสี่เหลี่ยมสีส้มไว้ เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ เอ๊ะตัวอะไรนะนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมลบ6แล้วจะเท่ากับ2อย่าลืมค่ะ อย่างที่คุณครูบอกไป ช่องสี่เหลี่ยมต้องอยู่เพียงลำพัง แล้วก็ต้องย้าย6มาอยู่ฝั่งเดียวกับ2 6อยู่ข้างนี้เป็นลบใช่ไหมคะ หน้าเครื่องหมาย6เป็นลบ ย้ายฝั่งมาก็จะเป็นบวก ก็จะได้ว่าช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ2บวก6นะคะ เท่ากับ8เราก็ไปเช็คคำตอบ เอ๊ะ8ลบ6เท่ากับ2จริงไหมอ่ะจริงค่ะ ต่อมาเลขโดดของตัวลบในหลักล้าน เราก็ไปดูหลักล้านนะคะ เห็นไหมคะ เราปิดตรงนี้ไว้ เอ๊ะบางคนบอกว่า น่าจะเป็น2ค่ะคุณครู แต่คุณครูบอกว่าให้ดูเลขทางฝั่งขวาก่อนเห็นไหมคะ สังเกตว่า1เนี่ยลบ6ไม่ได้แน่นอน 1ก็ต้องไปยืม9ดังนั้น9โดนยืมไป1ใช่ไหมคะ กระจายไปให้หลักแสนใช่ไหมคะ ก็จะเหลือ8ล้านถูกต้องไหมคะ ก็จะได้ว่า8ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ7ดังนั้นนะคะ ก็จะย้ายทำไมคะ ย้ายช่องสี่เหลี่ยมไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะกลายเป็น8ลบ7เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หรือช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ8ลบ7เท่ากับ1ค่ะ นี่ก็จะเป็นคำตอบนะคะของหลักล้าน การทำแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า34 และก็หน้า35 เล่มนี้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูตัวอย่างในหน้า 34 นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 34 มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ แบบฝึกหัด 2.8 นะคะ ให้เติมตัวเลขโดดลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็มาดูกันเลย ในข้อที่ 1 ย่อยนะคะ 7 บวกอะไรเอ่ยถึงจะได้ 3 สังเกตว่า 3 เนี่ยมันจะน้อยกว่า 7 ใช่ไหมคะ ไม่มีจำนวนที่น้อยกว่าในหลักเดียวกันที่ทำไมคะจะบวกกันได้ ดังนั้นมันน่าจะเป็น 7 บวกอะไรจะได้ 13 ถูกต้องไหมคะ ก็คือ 7 บวก 6 7 บวก 6 ก็เท่ากับ 13 ใส่ 3 ทด 1 นะคะ ทีนี้ 1 บวก 1 ก็เท่ากับ 2 ใช่ไหมคะ ตัวเลขอะไรเอ่ยที่มาบวกกับ 2 เราจะได้ 1 ก็ไม่มีใช่ไหมคะ น่าจะเป็นตัวเลขอะไรเอ่ยบวกกับ 2 แล้วจะได้ 11 นั่นก็คือเลขอะไรคะ เลข 9 ใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นว่า 1 บวก 9 เท่ากับ 10 ทดอีก 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 นะคะ ทดอีก 1 ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วที่ตรงนี้ค่ะ 1 บวก 9 เป็น 10 แล้วใช่ไหมคะ 10 บวกอะไรเอ่ยจะได้ 5 คงไม่มีแน่นอน ต้องเป็น 10 บวกอะไรเอ่ยถึงจะได้ 15 ดังนั้นตัวช่องสี่เหลี่ยมสีส้มคือเลข 5 ก็คือ 10 บวก 5 ได้เท่ากับ 15 ใส่ 5 ทด 1ต่อมา1บวก5เท่ากับอะไรคะ6เลขอะไรเอ่ยบวก6เราจะได้4ก็น่าจะไม่มีต้องเป็นอะไรคะเลขอะไรเอ่ยบวก6เราจะได้เท่ากับ14นั่นก็คือบวก8ถูกต้องไหมคะ6บวก8เท่ากับ14ใส่4ทด1ตรงนี้ทด1แล้วนะคะ3บวก1เป็น4ใช่ไหมคะจำนวนอะไรเอ่ยบวก4เราจะได้8นั่นก็คือเลข4โอเคไหมคะ ลองทำดูนะคะอีก7ข้อ ค่อยๆทำไปค่ะแล้วก็เช็คคำตอบว่าพอได้ผล ช่องสี่เหลี่ยมสีส้มแล้วลองเช็คคำตอบโดยการบวกกลับเข้าไปนะคะอย่างเช่น7บวก6เท่ากับ13จริงไหมนะคะลองดูนะคะ ต่อมาในหน้า35มี3ข้อเองนะคะในหน้า35ก็จะมีความยากขึ้นก็ตรงที่ว่าทำไมคะ ให้เติม1 2 3 4 5 6 7 8 9และ0แทนตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยม โดยมีตัวอักษรเดียวกันแทนด้วยตัวเลขเดียวกันอย่างเช่น ถ้ารอเรือเป็น6เห็นไหมคะ ตรงไหนที่มีรอเรือก็ต้องเป็นเลขอะไรด้วยคะ ใน ผลบวกของหลัก10ก็จะเป็นรอเรือใช่ไหมคะดังนั้นก็ต้องเป็นเลขอะไรด้วยเลข6นี่คือความหมายนะคะ แล้วก็อักษรต่างกันแทนตัวเลขโดดที่ต่างกันนะคะจะใช้ซ้ำไม่ได้โอเคนะคะต่อมาเรารู้แล้วว่าตรงไหนที่มีรอเรือเป็นเลข6ใช่ไหมคะเราจะสังเกตตัวต่อไปคือตัวอะไรเอ่ยบางคนบอกยากอะค่ะคุกกี้ก็ไม่รู้หมดเลย เราก็มาดูค่ะตัวสอเสือ ทำไมต้องสังเกตตัวสอเสือตัวสอเสือเนี่ยไม่มีผลบวกข้างบนแต่มีสอเสือโผล่ออกมาดังนั้นจะได้คิดได้ว่าสอเสือน่าจะเป็นตัวทดถูกต้องไหมคะ น่าจะเป็นตัวทด ดังนั้นเราก็ คาดคะเนไว้ก่อนว่าสอเสือน่าจะเป็นทด1ไม่น่าจะเกินนี้ถูกต้องไหมคะน่าจะเป็นทด1เพราะว่า2จำนวนบวกกันน่ะคงจะไม่ได้อย่างเช่นอ่ะ9บวก9สมมุตินะคะก็จะได้18ใส่8ทด1คือเกินนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องเป็น1นั่นเองนะคะตรงไหนมีสอเสือให้ใส่เลข1เพราะว่าเป็นตัวทดใช่ไหมคะก็จะเป็นหลักร้อยของตัวบวกนะคะก็ตรงนี้นะคะที่เป็นสอเสือก็จะเป็นเลข1สังเกตไหมคะ ต่อมาพอตรงนี้เป็นเลข1แล้วนะคะเราก็เห็นไหม ในหลักหน่วยเนี่ยได้2ช่องแล้วเราก็จะหาช่องที่ไม่ทราบค่าตัวนี้ได้นั่นคืออะไรคะ ตัวอะไรเอ่ยบวกกับ6แล้วได้1ถ้าจะไม่มีนะคะอย่างที่คุณครูบอกไปมันเกินแล้วนะคะก็ต้องเป็นอะไรคะจำนวนอะไรเอ่ยบวก6แล้วได้11ถูกต้องไหมคะ นั่นคือจำนวนอะไรคะ5ถูกต้องค่ะ5บวก6เท่ากับ11ใส่1ทด1ไว้นะคะทด1ไว้ตรงนี้ ดังนั้นตรงไหนที่เป็นออ่างก็จะเป็นเลข5เห็นไหมคะ โอเค ต่อมาค่ะ ในหลัก10ไล่ลงมาแล้วนะคะ เพราะเราได้รู้2จำนวนแล้ว เราเหลือจำนวนนี้ที่เรายังไม่รู้ตรงกลางนะคะ5บวก1เป็นอะไรคะนักเรียน6เสร็จแล้ว6บวกอะไรเอ่ย บวกช่องสี่เหลี่ยมนะคะ บวกอะไรเอ่ยเนี่ย จะได้6แน่นอนว่ามองมาน่าจะเป็นเลขอะไรคะ มองมาน่าจะเป็นเลข0เพราะว่า6บวก0จะได้6ใช่ไหมคะ ตรงไหนมีมอมาให้ใส่เลขอะไรเลยคะ เลข0เห็นไหมคะ ค่อยๆทำไปทีละสเต็ปนะคะ ใจเย็นๆดังนั้นนะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ได้ครบแล้ว อะไรเอ่ย บวก1เราจะได้0ได้0ไม่ได้ เพราะตรงนี้เป็นอะไรคะ เป็น10เป็นตัวทดอีก1ตัวใช่ไหมคะ ดังนั้นเราพูดใหม่ ช่องสี่เหลี่ยมบวก1จะได้10ดังนั้นก็จะเป็นเลข ลอลิงจะเป็นเลข 9ค่ะ ถูกต้อง เราก็มาเช็คคำตอบกันนะคะ พอตรวจคำตอบก็คือเช็คคำตอบว่าคำตอบของเราทั้งหมดเนี้ยมีความสอดคล้องกันไหม5บวก6เท่ากับ11ใส่1ทด1 5บวก0เป็น5ทดอีก1เป็น6 9บวก1เป็น10นะคะ ก็ใส่10เลย โอเค ถูกต้องนะคะ ค่อยๆทำดูมี3ข้อเอง
สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ การหาตัวแปรไม่ทราบค่านะคะ เลขโดดทีละหลัก จริงๆก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ ถ้า ต้องการรู้ตัวตรงกลาง ก็ต้องเอาตัวบนทำไมคะ ลบกับตัวล่าง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถ้ามีคำถามไม่เข้าใจสามารถสอบถามคุณครูประจำกลุ่มได้นะคะ 4/1 ถามกับคุณครู Pawariza 4/2 ถามกับคุณครูมารี 4/3 ถามกับคุณครูธัญนันท์แล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าวันจันทร์ค่ะ บ๊ายบาย